สวัสดีค่ะหมออ้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงหมออ้อ Lamosi Angel Tarot ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ ในเรื่องราวของความรักของคนโสดนะคะ ย้ำนะคะชาวโสดค่ะราศีมีนหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะสำหรับท่านที่อยู่ในลัคนาราศีมีนก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ การทำนายนะคะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุเจาะจงเป็นของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยสติค่ะ รับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่านำไปคิดเป็นตุเป็นตะนะจ๊ะว่าเป็นของตัวท่านเองนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกัน ขอพลังงานจากไพ่ค่ะ ของชาวราศีมีนในเดือนนี้ของคนโสด ความรักของชาวราศีมีนเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคนโสดจะเป็นยังไงค่ะ เรื่องราวในอดีตค่ะ มาชมเรื่องมาดูเรื่องราวในอดีตของชาวราศีมีนเดือนนี้ Four of Pentacles The Lover Five of Swords ห้าดาบค่ะ Eight of Swords หนึ่งดาบค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ สำหรับความรักนะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนนะคะ เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดอุปสรรคระหว่างคนสองคนค่ะที่มีความรักใคร่กันดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเกิดปัญหาในความรักของคนสองคนในอดีตนะคะคือท่านใดท่านหนึ่งค่ะ ไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอะค่ะขัดความขัดแย้งเกิดจากว่ามีความมีการคิดเล็กคิดน้อยอะค่ะ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ที่ค่อนข้างจะจุกจิก ว่าง่ายขี้เหนียวค่ะ จุกจิกขี้เหนียว ไม่เต็มที่กับความสัมพันธ์ ไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ทำให้ ทำให้อีกฝั่งตรงข้ามไม่ว่าฝ่ายผู้ชายหรือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยค่ะ เกิดความรู้สึกไม่สบายใจค่ะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ฝ่ายหนึ่งน้อยฝ่ายหนึ่งมากเนี่ย มันไม่ balance นะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเราทุ่มเทไปอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ได้กลับคืนมาเนี่ย มันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง เราคาดหวังกับอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป ความรักความสัมพันธ์ที่คาดหวังในอดีตของชาวราศีมีนนะคะ มันทำให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง เราคิดเราคาดหวังว่าคนในความสัมพันธ์ของเราที่ผ่านมามันอยากจะให้มันเป็นดั่งใจค่ะ อยากให้มันได้แบบนั้น อยากให้มันได้แบบนี้ ในบางคนบางท่านนะคะ มองว่าปัญหาก็เกิดจากเรื่องสภาวะของสภาพสภาพคล่องของเศรษฐกิจในครอบครัวด้วย การทำงานมีมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ การที่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมุแต่เรื่องทำงานทำมาหากิน จนทำอีกให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ไม่มีเวลาให้อีกฝ่ายหนึ่งประมาณนี้นะคะราวๆนี้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ ซึ่งจริงๆการทำงานร่วมกันการหาเงินเข้ามาชับจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าเราอะไม่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวสถาบันคนรักหรือแฟนของเราเนี่ยค่ะ คู่ของเรานะมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ล้มเหลวได้ค่ะมันให้ทำให้ความรู้สึกระหว่างคนสองคนค่ะ มันมันไม่อ่ามันไม่เท่าเทียมกัน อีกคนนึงคิดว่ามุ่งไปทำงาน ไปทำงานเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ ละทิ้งความรู้สึกของอีกฝ่าย อีกฝั่งตรงข้ามไป อีกท่านหนึ่งรอคอยความรู้สึกค่ะ อยากอยากมีความรัก อยากมีความโรแมนติกเหมือนกับคนอื่นเขาอะนะคะ เหมือนกับชาวบ้านคู่รักของคนอื่นๆ แต่ว่าคู่ของท่านในอดีตอะค่ะ คิดไปแต่เรื่องงาน คิดไปแต่เรื่องทำมาหากิน คิดไปแต่เรื่องที่ทำยังไงจะนำหาเงินเข้ามาสู่ครอบครัว หางานเข้ามาสู่ครอบครัวหรือแฟนมุมุเรื่องทำงานมากไปหน่อยเนาะ มันทำให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจความรู้สึกไม่ตรงกัน เลยทำให้ความความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณคิดว่าทำไมคุณต้องเจอแต่คนแบบนี้เนาะการตั้งใจตั้งตั้งใจทำงานเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าในระหว่างความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณต้องมองด้วยนะคะว่าคู่ของเราหรือแฟนหรือคนรักของเรานะเขาต้องการอะไรด้วยนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินอย่างเดียวเนาะ ไม่สนใจเลย มุ่งแต่อนาคตมุ่งแต่งานของตัวเอง มุ่งแต่ความประสบความสำเร็จของตัวเองจนลืมคิดถึงความรู้สึกของคนรักที่อยู่ด้วยกันไปเนี่ยนะคะ มันทำให้ความรักในอดีตของชาวราศีมีนที่ผ่านมาในบางคนบางท่านนะคะ มันต้องจบลงก็เพราะว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันลดน้อยถอยลงไปเนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่ง มุ่งแต่อนาคตมุ่งแต่ ตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองจนลืมความรู้สึกของคนในครอบครัวไปนะคะก็ประมาณนี้นะคะความ สำหรับความรักที่ผ่านมาของชาวราศีมีนในอดีตนะคะ เอาเรามาดูซิว่า สถานการณ์ปัจจุบันนะคะความรักของมีนสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะคะ จะเป็นยังไงเป็น แนวโน้มของ ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ในระยะนี้ค่ะของเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมีนค่ะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ ในระยะนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีมีนเป็นยังไง The Empress Four of Cups Two of Swords สองดาบค่ะ Three of Pentacles สามเหรียญค่ะ The World สวยงามทีเดียวค่ะ ไพ่ออกมาดู น่ารักสวยงามนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ของคนโสดนะคะณปัจจุบันนี้เนาะ ของเดือนของชาวมีนนะคะท่านมีมีความรู้สึกว่าชาวมีนช่วงนี้ค่ะใน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะของคนโสดหรือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าท่าน จะ ในสายตาของคนอื่นที่มองมานะคะของชาวโสดเนี่ย รู้สึกว่าท่านจะเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์สวยงาม ทั้งในด้านการงานหน้าที่การงานเรื่องเงินเรื่องทอง มีเสน่ห์ไปหมดนะคะช่วงนี้เนาะ ดูอุดมสมบูรณ์ พระเพียบพร้อมเนาะคนมองมานะคะคนภายนอกที่มองมา ชาวชาวโสดเนาะ ไม่ว่าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่มองมาสู่คุณตอนนี้นะเขาเขามองว่าคุณเนี่ย ดูดูน่ารักดูเพียบพร้อมนะดู ผู้หญิงคนนี้ช่าง ครบสมบูรณ์ perfect นะคะน่าจะอยากอยากจะได้มาเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆเขาก็อยากจะเข้ามา สร้างความสัมพันธ์อยากจะเข้ามาจีบนะคะแต่ว่า บางคนบางท่านเขายังมองว่าเอ๊ะ เขามีแฟนอยู่แล้วไหมหรือว่ามีความสัมพันธ์อื่นอยู่แล้วไหม เอเขาก็ยังลังเลนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะแต่ตัวคุณนะคะ The Empress เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ บางคนมองบางท่านนะคะมองหาความสัมพันธ์ทางด้านออนไลน์นะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับทางด้านออนไลน์กับใครสักคนอยู่นะคะ ถือว่าดีทีเดียวเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ถือว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีใช้ได้ทีเดียวนะคะ น่าจะ ติดต่อสื่อสารกันไปนะคะ บางคนบางท่านอาจจะยังไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้นะคะ แต่ในที่สุดอะค่ะ ก็อาจจะ สภาวะของโควิดจบลงเนี่ย กลางปีหรือปลายปีนี้ค่ะ ท่านมีสิทธิ์ว่าจะได้พบได้เจอคนรักนะคะ ถ้าใครติดต่อสื่อสารออนไลน์กันอยู่นะคะ สำหรับชาวโสดที่ อาจจะโสดไม่สนิทนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีถึง สองสาม คนนะคะ อาจจะคุยกับราศีของตัวเองนะคะ ชาว เมถุนตุลกุมนะคะ ก็ เนาะประมาณชาวชาวราศีตัวเองมีมานะคะ แล้วก็ พฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ อ่ะชาวต่างชาติใช่เข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านอ่ะ ชอบคนไทยอยู่ หรือว่า หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่อยู่ในที่ร่วมงานที่จ้อง มองหรือเพ่งเล็งท่านอยู่นะคะ เขาแอบ แอบบางคนแอบรักแอบชอบนะ มีเพื่อนร่วมงานแอบชอบด้วยนะคะ บางท่านนะคะ น่ารักทีเดียวแต่ยังไม่เปิดเผยตัวค่ะ ตอนนี้คืออ่าเขามองว่า คุณเนี่ยสวยเก่งฉลาดเนาะ อ่าอยู่ในที่ทำงาน อาจจะเป็นคนในกลุ่มออฟฟิศที่ทำงานตัวเองค่ะ ถ้าเป็นสำหรับชาวอ่าชาว ชาวมีนที่มีเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ทำอยู่ชาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามองเขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนฉลาดในที่ทำงาน ผู้หญิงคนนี้สวยจริงเลยนะคะ น่าชื่นชม เขาก็อยากจะเข้ามาจีบ อ่า ท่านก็มีตัวเลือกอยู่เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวเลือกก็ว่าไปอะนะคะ อืม อ่า แต่ยังไงอย่างนั้นก็เถอะนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้เหงาแน่นอน ไม่เหงาค่ะ อืม สามารถ พูดคุย ถึงโสดก็ไม่ได้โสดสนิทซะทีเดียวนะคะ ไม่ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวจิตใจแน่นอนนะคะ แต่ว่าด้วยว่าท่านอาจจะเป็นคนที่ว่าคิดคิด คิดคิดเยอะนะคะ เลือกเยอะหน่อยนึงนะคะว่าอืมอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ไม่ดี ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเวลาเลือกแล้วเราก็มีตัวเลือกนะคะ เพราะธรรมดาค่ะ เราเป็นคนสวยเลือกได้ซะงั้นนะนะคะ <laughs> อย่างนั้นก็ ไม่ต้องกังวลค่ะ ถึงท่านโสดตอนนี้ท่านก็ มีคนอื่นเข้ามา มีอ่ามีคนอื่น มีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ อืม ถึงโสดก็ไม่ได้จะ จะไม่คิดว่าจะ จะโสดแบบสนิทเนาะ จะ ยังไงก็ยังจะมีคนเข้ามาจีบ มาเพ่งมาเล็งมามอง ในความสัมพันธ์ บางคนบางท่านนะคะ สวยมากเสน่ห์แรงเหลือเกิน หนุ่มๆแย่งกันนะคะ <laughs> ต่อสู้แย่งชิงท่านอะไรราวๆนี้นะคะ น่ารักทีเดียวสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คนโสดชาวมีนนะคะ เรามาดูซิว่า ความรักในอนาคตของท่านค่ะ ความรักในอนาคตของท่านจะเป็นยังไงนะคะ ความรักแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวโสดในอนาคตของราศีมีนนะคะ เป็นยังไง ขอดูแนวโน้ม ของชาวราศีมีนค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวโสดราศีมีน แนวโน้มในอนาคต จะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ แนวโน้ม โอ้ Seven of Swords เจ็ดดาบค่ะ The Hierophant พระสังฆราช Six of Wands หกไม้เท้า Eight of Swords แปดดาบค่ะ Prince of um, Pentacles ถือเหรียญค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์แบบ ที่คนอื่น คนที่มีคู่มีแฟนเนี่ยเข้ามาจีบเข้ามาชอบเราได้นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ย เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์ดูมีความสุขนะคะอืม แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ไม่มีอะไรใครทำอะไรท่านได้ ไม่มีใครมาหลอก ไม่มีใครมาคิดทำอะไรไม่ดีกับท่านได้นะคะ ท่าน มี ท่านมีความดีอยู่ในตัว ท่านเป็นผู้หญิงที่ฉลาดด้วยมีความดีอยู่ในตัวดังนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองค่ะ คนไม่ดีก็สมก็เข้ามาได้ ถึงเข้ามาได้ก็ ความก็ตัดออกไปได้นะคะ สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่าน ท่านจะได้พบแต่สิ่งดีๆกับคนรักดีๆเท่านั้น ใครที่เข้ามาและทำให้ท่านต้องเครียดต้องกังวลอ่ะ ท่านยังท่านสามารถตัดออกไปได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะ มีแนวโน้มว่าในอนาคตนะคะ เจอ ถ้าท่านมองถึงว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ครบสมบูรณ์หรือได้รับได้การแต่งงาน ได้ อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ท่านก็มีได้ ท่านก็มีได้ อุปสรรคปัญหาเข้ามามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าด้วยว่าท่าน ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านสมควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์กับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วมาหลอกมาลวงมาแอบทำอะไรลับหลังนะคะ หรือมีแฟนอยู่แล้วก็เข้ามาจะมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย ท่านรู้อยู่แล้วว่าจะสมควรจะทำยังไง ถ้าท่านมีสติ สัมปชัญญะสัมปชัญญะอยู่แล้วนะคะว่าจะเลือกยังไงและท่านก็เลือกด้วยความระมัดระวัง ท่านมีความคิดเป็นของตัวเอง เอ่อ ท่านมองว่าสิ่งไหนสมควรมาก่อนมาหลังท่านมีวิจารณญาณท่านรู้ว่างานสำคัญมากกว่าที่จะนำคนที่กระล่อนเจ้าชู้เจ้าเล่ห์เนี่ยเข้ามาทำลายความรู้สึกความรักทำลายอนาคตความในการสร้างครอบครัวที่ดีของท่านท่าน ท่านคิดว่า สำหรับคนที่เข้ามาไม่ดีท่านก็มองออกนะคะคนที่เข้ามาดีหรือไม่ดีมาร้ายยังไงท่านก็มองออก ท่านมีท่านมีความเฉลียวฉลาด คนที่เข้ามา ถ้า ถ้าจะให้ดีเนาะคนที่เราจะเจอหรือคู่ที่เราจะเจอหรือสิ่งที่ฟ้าจะประทานมาให้หรือสิ่งที่ พรหมลิขิตจะนำโชคชะตานำมาเจอกันได้เนี่ยน่าจะเป็น บุคคลรอบตัวในที่ทำงานที่ท่านพบท่านเจออยู่ลองดูนะคะว่าคนในที่ทำงานนะคะมองมองกันไว้ก็ดีนะคะว่า เขาจะเข้ามาช่วยเขาจะเข้ามาเสริม ทำให้อนาคตความรักของท่านเนี่ยในโอกาสต่อๆไปเนี่ยค่ะมันมันดีขึ้นได้เพราะเขาเขาเข้ามาเสริมในความสัมพันธ์ของ ของครอบครัวนะคะอืมท่านจะอยากได้คนลักษณะ ทำงานเก่งด้วยคิดถึงเรื่องการทำมาหากินร่วมกันความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร ท่านมี ท่านอาจจะมีครูบาอาจารย์มีพ่อมีแม่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ย เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและทำให้ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของท่านเนี่ยค่ะจะดูแลจะดูแลปกป้องท่านไม่ให้ท่านไปเจอสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีเขาก็ช่วยท่านขจัดปัดเป่าโพยภัยพวกนี้ออกไปจากท่านได้ดังนั้นชาวราศีมีน อืม ไม่ต้องห่วงค่ะว่าจะเจอคนไม่ดีเข้ามานะคะถึงเข้ามาท่านก็สุดท้ายก็ต้องออกไปจากชีวิตท่านอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คนที่ท่านจะได้จะพบเนี่ยค่ะถ้าเป็นอ่ะถ้ามองว่าจะเป็นคนในออฟฟิศในครอบครัวอ่ะในออฟฟิศของเราเนี่ย ดีไหมอ่ะคบในคนในออฟฟิศหรือคนในที่ทำงาน มันจะไปรุ่งไหมคะมันจะดีไหม ถ้าคนคนในออฟฟิศได้เข้ามา คนในออฟฟิศเข้ามา ดูเหมือนคนในออฟฟิศน่าจะมีแฟนแล้วนะคะ ไม่รุ่งนะคะคนในออฟฟิศรู้สึกว่าเขาจะจะมีแฟนแล้ว อ่ะถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คนที่ท่านคบท่านคุยอยู่เป็นชาวต่างชาติน่าจะดีนะคะ น่าจะดี ใช่อ่ะมีเข้ามาอ่ามาพูดมาคุยนะคะอืม คุยกันอยู่นะคะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะมีการแลกเปลี่ยนความรู้สึกติดต่อสื่อสารไม่แน่ว่าที่ผ่าน วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ได้รับช่อกุหลาบกันไปนะคะของขวัญของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ จากท่านแฟนระยะไกลนะระยะคนที่ติดต่อระยะไกลนะคะ ดีดีในความสัมพันธ์ท่าน The High Priestess ใช่ค่ะถึงตอนนี้นะคะจะยังจะไม่ได้พบได้เจอตัวเป็นๆของกันและกันนะคะสำหรับท่านที่ติดต่ออยู่กับชาวต่างชาตินะแต่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะอาจจะยังไม่เปิดเผยอาจจะยังไม่ได้เดินทางมาพบหน้าปะพบปะหน้ากันเป็นจริงเป็นจังเรื่องราวนะคะแต่ว่าท่านก็คุยกันอยู่แล้วก็ความสัมพันธ์ดำเนินไปในลักษณะที่ดีนะคะสำหรับ การพูดคุยสื่อสารสัมพันธ์กับคนที่อยู่ต่างชาติต่างแดนของท่านณตอนนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศในระยะนี้นะคะใครที่เข้ามาเมียงเมียงมองมองท่านนะคะดูแล้วว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงใจอาจมี เขามีคู่อยู่แล้วนะเขามา ถึงจะไม่มีคู่ก็อาจจะมีกิ๊กมีคนคุยมีคนอื่นนะคะ ทำอะไร ลับๆล่อๆนะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรานะคะแต่ว่าเห็นเราสวยเนาะเราเก่งเห็นเรา ดู perfect ดู charming ดูมีเสน่ห์ก็เลยเข้ามาจีบนะคะเข้ามาเกาะเกาะแกะแกะนะคะอ่ะก็มองไว้แล้วกันนะคะอืม อ่ะก็ เป็นประมาณนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวโสดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะโอเค ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานนะคะอย่าได้คิดนะว่านี่เป็นของคุณหรือดวงของท่านเป็นท่านใดท่านหนึ่งโดยตรงนะคะไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของท่านนะคะก็ให้รับชม รับฟังตรงตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ขอให้ มีการเป็นการเพลิดเพลินละกันนะคะบันเทิงในการรับชมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ